สวัสดีครับสวัสดียามเช้าครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้ก็มาที่ ลานอ้อยครับ โอ้โหรถเยอะแยะไปหมดเลยครับ ดูบางคนก็กำลังกินข้าวกันนะครับ ตอนนี้ผมเอา เอ่อเต็นท์มาให้จานโอครับอู้ รถอีซิ่งจอดเยอะมากเลย อ๋ออยู่กับเจ้าพายุ เอ๊ะทำไมเปิดประตูไว้อย่างนั้นวะ รถพ่วงมาแค่สามคันเอง มาแล้วครับนู่น ลูกพี่อู ลูกพี่อูมาแล้ว อึบ
ติ๊กเกอร์ไหนนั่นเขามาจองขอติ๊กเกอร์น่ะ
ยื่นหาอะไรน่ะ หาน้ำมันดิ น้ำมันเหลือกี่ขีด
สามได้
ได้กี่วัน
สองวันก็เมื่อวานก็จะยกเนาะวันนี้รถจะมา
เลยเมื่อวานยกช้าเหรอ
โอ้ยก่อนรถเขาจะมาเนาะก็ให้รถบริษัทก่อนสิบโมงนู่น
กี่โมง ฮะ สิบโมง โอ้โห
เมื่อวานรถเขาว่ามีรถตกรางไง
นี่
อืมเขาก็เลยปิดลาย
อันนี้ให้รถบริษัทยกก่อนป่ะ
ก็ให้รถบริษัทเขาไปก่อนเนี่ยมาสองคนเราก็ยกเลย ที่ปากทางหน่อยวะมันกระดกกระเดกกระดกกระเดก
อะไร ทางไหน
บนอะ
เอ้าทำไมมันกระดกได้
อะไร
ทำไมมันกระดกได้
เดินไปเดินมามันก็ซุดเลย
พี่เอาเต็นท์ลงหน่อยนี่เต็นท์
ฮะ
เต็นท์ เอา
ไหนผมนอนนี่นะ ไอ้เล็กจะมารถป่ะ
ใช่ เพื่อเพื่อ ไปวิ่งนู่นเพื่อมาเอารถ
มาเต็นท์ต้องหาที่ปูนอนอ่ะป่ะ
นะ โอ้ลืมเอากุญแจมาได้รัดอันนั้นยัง
แล้ว เราทุกคนเข้าลาย
เอากินข้าวกินข้าว ไปยังไงมายังไงนี่นี่ เออ ไปไหนไปไง ขึ้นแต่สร้างติ
เอ้ยอันนี้ใส่ตรงไหนเนี่ย
ใส่ตรงไหนก็ได้ที่มันมองเห็นอะ ตรงบูมมันไม่มีขาเลยเนาะ
อืม โอเค
ใส่บนหัวเก๋งดิ บนหัวเก๋งอ่ะ
ตัวจับไอ้ตัวนั้นนะ
อืม
ขึ้นไปปรับ
อ่ะ
พื้นที่ผมหน่อยถนนน่ะ
เริ่มงานแล้วครับเช็ครถยัง
เช็คหมดแล้วไม่มีอะไร
เช็คหมดแล้ว กินข้าวก่อนนี่จานโอกินข้าว
อ่ะพี่ปรับ ถนนให้ผมหน่อยทาง
ปรับทาง
อืมกระโดกกระเดก
เดี๋ยวไปดูทางก่อน โอ้โหดูครับ จอดรอเป็นแถวเลยครับ บรรยากาศยามเช้า ก็เย็นสบายดีครับเดี๋ยวให้ดู เดี๋ยวให้ดูครับเดี๋ยวหมุนให้ดูครับ ว่ารถอ้อยเยอะแค่ไหน โอ้ เต็มเลย อยู่ข้างนอกก็มีครับนอกลานนน ข้างนอกลานก็เต็มเลยครับ ตอนนี้กำลัง เช็คคิวเช็คเที่ยวกันอยู่ครับ ว่าคันไหนที่มาก่อนคนไหนที่มาทีหลังนะครับ ก็ต้องทำตามคิวนะครับต้องทำตามคิว เฮ็ดตามคิว เอ้ามาแล้วตัวนี้ว้าย โอ้บ่ฮู้ไหม มาแต่ตอนไหนวะ <laughs> โอ้ มาแต่เมื่อไหร่ เอาเอาใหญ่เกาะ คอยบ่ฮู้ว่าเจ้ามาแต่ตอนไหนเด้นี่ ถึงมันน่ะนะ เอาฟ้าวฟ้าวฟ้าว จานโอกินข้าวแล้วครับผมมายกแทนก่อนให้จานโอได้กินข้าวก่อน จะได้ยาวๆไปเลยครับ โอเคพร้อมแล้วยกเลย สายลุยไม่คุยให้เสียเวลา อู้อ้อยนี่หนักเหมือนกันนะเนี่ย หนักนะเนี่ยอ้อยแบบนี้น่ะอื้อ อู้เรียงมาได้ดีมากเลยครับ เรียงมาได้ดีมากเลย ตายสิ ต้องเดินไปฝั่งนู้นครับ ต้องเดินมาฝั่งนี้ค่อยๆครับค่อยๆ อ้าวโอ้ยลืมลืมลืม โทษทีโทษที โอ้ยตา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 ย <laughs> มันต้องใส่ข้างหลังก่อน โอ้ ขอโทษครับขอโทษครับผมลืมครับ <laughs> จริงๆแล้วมันต้องใส่ตรงนี้ก่อนนะครับ นี่มันต้องใส่ข้างหลังนี่ก่อน เอ๊ะเนาะ จานโอใส่หัวเราะแล้วหัวเราะผมแน่นอนเลย โทษทีครับโทษทีครับ นี่โรยสลิงก่อน อัดก่อนครับอัดก่อน อัดมาให้มันอยู่ฝั่งทางนี้หน่อย นี่ ทุบนิดหน่อยครับ โอเค พอ มาเลยมาเลย ซ้ายล่ะรถนะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว วนมาแล้วครับวนมาแล้วครับ ตัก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  โอ้โอ้โอ้ อ้อยนี้ไม่ค่อยสวยว่ะ อ้อยนี้ไม่ค่อยสวยครับ อ้อยมันงอโพด ดูออกเลยอ้อยสวยไม่สวย อ้อยนี้นี่ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไหร่ <laughs> ไปไงเสียว ลบเด้อไปไงลบเด้อเจ้า เจ้าสิอยากนั่งปุงกีเล่น ไหวไหมไหวไหมได้ไหม อย่าหักนะอย่าหักนะ โอ้แจ๋วนี่นี่เรียงมา ถือว่าโอเคอยู่นะ ปึ๊บ หักปุ้งกีให้สุดครับ แล้วก็ยกเอาสลิงออก ต้องค่อยๆครับ ถ้าเราทำเร็วนี่ เอ่ออ้อยมันจะหล่นครับ แล้วก็ค่อยดึงมาทางนี้นะครับ จิ้มลงหน่อย กลางวันจะยกง่ายหน่อยนะครับเพราะว่าวิสัยทัศน์ในการมองนี่มันค่อนข้างจะดีครับ โอเคครับ ฟื้อ นี่ช่วงนี้เราต้องคล่องหน่อย วางเร็วๆครับจะได้ไม่เสียเวลา เอาฟ้าวพญายฟ้าว เออ มีแบบนี้ให้ยกสักสามเดือนไหม ผมจะอยู่ยกสักสามเดือนนี่ แต่ก็ต้องระวังหน่อยนะครับยกอ้อยนี่ ฮึบ นี่นี่ช่วงท้ายต้องวางดีๆครับ ต้องกะว่า ฮะ ตาพูดอะไรวะเมื่อกี้วะ นี่ต้องค่อยๆดึงมาครับ กดกดกด กดเลยครับ กดได้กดเลย อ๋อ เดินเป็นหน้าหน่อยครับ ตอนนี้ต้องวางข้างหน้าแล้ว อู้ อันนี้ยาวเฮ้ย อันนี้ยาวเฮ้ยเกาะข้างสุดเลยครับ เกาะข้างสุดเลยไหม มาลุ้นกันหน่อยมาลุ้นกันหน่อย นี่เกาะสร้างข้างสุดเลยไหม เอ้าอันนี้คือเกาะตรงนั้นวะ โอ้ หลุดบอหลุดบอ มีร่วงไหมมีร่วงไหม มาทั้งไม้ครับโอ้โหอ้อยนี่ไหม มาทั้งไม้เลย โอ้โห โอ้โห เจออ้อยนี้ นี่แหละมันจะไม่ค่อยได้น้ำหนักก็เพราะอย่างนี้แหละ อ้อยนี้นี่ต้องสับ ต้องสับอย่างเยอะเลยนะนี่ ต้องสับอย่างเยอะเลยครับ นี่แหละคนสับต้องสับนี่ เจอไอ้อ้อยประเภทนี้แหละอ้อยโค้งๆนี่ สับเลย โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่าน คลิปนี้ก็ลาทุกท่านเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ